สวัสดีค่ะ ผู้รับฟังทุกท่าน คลิปนี้นะคะ จะพูดถึงบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่ทุกคนรู้จักเป็นอันดี เนื้อหาในคลิปนี้ถ้ามีการออกเสียงผิดพลาดประการใด ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงเป็นกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา เมื่อพุทธศักราช 2133 ถึง 2148 พระองค์ทรงเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง ทรงประกาศอิสรภาพจากพม่า และทรงได้วางรากฐานความมั่นคงแก่กรุงศรีอยุธยา ผลงานสำคัญของท่าน ด้านการเมืองการปกครอง ทรงประกาศอิสรภาพจากพม่า เมื่อพุทธศักราชหรือพ.ศ. 2127 ทรงเสริมสร้างความเข้มแข็ง มั่นคงให้กรุงศรีอยุธยาด้วยวิธีต่างๆ เช่น สร้างป้อมและคูเมืองเพื่อเป็นปราการป้องกันข้าศึก และปราบปรามหัวเมืองต่างๆ เพื่อสร้างความมั่นคงให้อาณาจักรอยุธยา ทรงปรับปรุงการปกครองให้เข้มแข็ง และจัดการควบคุมไพร่พลให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้น ทรงกระทำสงครามยุทธหัตถีหรือการรบ โดยการชนช้างชนะพระมหาอุปราชาของพม่าเมื่อพุทธศักราช 2135 ทำให้พม่าไม่กล้าส่งกองทัพเข้ามารุกรานกรุงศรีอยุธยาเป็นเวลานาน พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตำบลดอนเจดีย์ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ด้านความสัมพันธ์กับต่างชาติ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเห็นความสำคัญในการติดต่อกับต่างชาติ โดยทรงผูกมิตรกับจีน เพราะการติดต่อค้าขายกับจีนทำให้ไทยได้รับผลตอบแทนสูง ในจดหมายเหตุของจีนบันทึกไว้ว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเสนอว่าจะส่งกองทัพไปช่วยจีนรบกับญี่ปุ่นที่รุกรานเกาหลี ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ในความดูแลคุ้มครองของจีนด้วย นอกจากนี้ยังมีความสัมพันธ์กับโปรตุเกส และทรงส่งทูตไปเจริญพระราชไมตรีกับกษัตริย์ฮอลันดาอีกด้วย สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีการออกเสียงผิดพลาดประการใด ขออภัย ณ ที่นี้ด้วย